อันยองอันยองค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่องอาจุมากันอีกครั้งนะคะ อีกครั้งเพราะอะไร เพราะเมื่อกี้ลืมอัดนะคะ ทุกคนแรงมาก คือเมื่อกี้อ่ะเพจมี 8,000 นะคะ เราก็กดไปแล้วรู้สึกว่าเอะใจว่าเอ๊ะ ฉันอัดไปหรือเปล่า สรุปไม่ได้อัดนะคะ ดีนะที่ไหวตัวทันนะทุกคน ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็จะมาอัดจี้นะคะ เปิดไปเลยสิคะ EP 8 เนาะ ก็มีความอยากได้เบาๆไปดูคลิปมานะทุกคนก็แบบ มันก็ดีนะ มันดีตรงไหลแทดๆนี่แหละทุกคน แล้วก็คืออะไรตื่นมาทำคลิปตอนตี 4ก็คือสมองเบิร์ดสมองเบลอกันหมดแล้วนะคะ จังหวะนี้เนาะ ก็อีเวนต์จะหมดบ่ายโมงครึ่งนะคะ แต่เรามาทำตอนตี 4ของวันที่ 6นะคะเลิศจริงๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไม่รู้ว่าบ่ายโมงจะเป็นกิจการอะไรนะคะ ก็หวังว่าคงมันจะไม่มีอะไรดีๆเข้ามานะ ไม่จะเสียใจมากเลย ก็ตอนนี้เรามีอยู่ 12 ถังนะคะ พอวีเปิดไปแล้วเนาะก็เกลืออยู่นะเธอ เกือบพันกว่า เปิดได้ 12 ถัง เรามีอยู่ 4 ถังแล้วอะคือได้มาแค่ 8 ถังเองนะ ถือว่าเกลือมากนะคะ ใจอยากปิดแดนซิ่งมาก ก็ต้องปิดให้ได้นะทุกคน เอามาต่อนะคะ ค้างเวอร์เมื่อกี้หน่อยเน่ เปิดมาก็คือเกลือเลยนะคะ อัดคลิปปุ๊บก็คือเกลือเลย หรือว่าพลังสตรีมหมูมันอาจจะไม่ได้ช่วยเราอะทุกคน
<laughs> รอบนี้ไม่ช่วยอ่ะพี่
ปกติอัดคลิปปุ๊บมันต้องออกมาแล้วนะ มันไม่มาจริงๆด้วยอะเธอ
อืม
น่ากลัวมากเลยอะ หรือว่ามันเอาโค้ดออกไปแล้วว่าวันนี้มันต้องมีจี้ออกมา น่ากลัวนะ มาแล้ว1ถังเธอ อุ้ย36ถังยากมากเลยอ่ะ ตัดสินใจถูกตัดสินใจผิดเนี่ยที่ทำนะ
ห่างไกลมากเลยนะ
ห่างไกลมากเธอ
เกลือ
คือแบบ20ถังยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ คือปิดปกติต้องใช้ประมาณ20อะไรสักอย่างนี่แหละ27อะไรสักอย่างเนี่ย คือแบบฮะ
อืมมันต้องมีวันที่เรา
โอ้ยเกลือจริงๆอ่ะเกลือจริงๆ 5,900 แล้ว
อุ้ย5,900แล้วเหรอ
ใช่ โอ้ได้มา 2 ถัง
โห เกมแล้วมั้งเนี่ย
ฉันว่าเกมแล้วหน่อยเด้
เกมแล้วมั้งเนี่ย
5,800 แล้วว่า
ใช่ เปิดกล่องเดียวยังได้ A บวกเลย รอบก่อนจะปิดอ่ะ
ทำไมฉันไม่ได้อย่างนั้นบ้างวะ ไม่มีชื่อฉันขึ้นแล้วก็ไม่มีแสงวิบวิบวับวับด้วย แถมวิบวิบวับวับก็ไม่ใช่ A บวกด้วย
เกลือว่ะ
เกลือจริง โอ้ยเกลือของจริงเลย สวัสดีต้องปิดแบบธรรมดาก่อนแล้วปะ
อืม
<laughs> อุ้ย dancing
ธรรมดาได้ก็ยังดี อย่าเพิ่งหวัง dancing เลย
โอ้ dancing ของฉัน โอเคมารัวๆ3กล่องติดละ4ละ ขอ
ผมอะตอนแรกผมหวังแค่ธรรมดาเพ้นท์บอร์ดธรรมดาไม่ได้หวัง dancing เลยนะ
หรอ
ใช่
แต่ฉันก็อยากได้แพนซิ่งอ่ะ
เวลา dancing ตาใส่หน้าผมเลย
ไม่ได้นะ
จะเกลือแต่เนี้ย
เออฉันอุตส่าห์มีใจหาเธอได้อีกนางเพ้นบอร์ด นางทรยศ โอเคมาขอ A บวกได้ไหมอ่ะจะได้ลดต้นทุนหน่อยตั้ง3ชิ้นนะ ขอมาสักหนึ่งก็ยังดีนะ คือกล่องแบบกล่อง A บวกมาบ่อยมากนะคะแต่เราไม่โดนเลย หมดกล่องนี้ก็ หมดไปแล้วนะคะตอนนี้ 3,200 นะ
อุ้ย ยังไหวพี่ยังไหว3,200เอง
ยังไหวหรอเหลือ 5,000 เองนะ
ยัง อืมยังไหวนะ
เหลือ 5,000 เองนะ ยังไหวอยู่หรอ
อืม
ขอเป็น S ออกมาเลยได้ไหม
ฝันสิ
นะหวานจริงๆก็ตายเถอะ ชื่อขึ้นไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ โอ้ย ครบยังวะ3 4เท่าไหร่เนี่ย มันต้องใช้6ใช่ไหม6อันได้1ชิ้นปะ6 4 24เออขายตรงแล้ว1แมตช์หน่อยแน่ ตอนนี้เราไปดูมาเมื่อกี้นะคะได้23ละ เหลือแค่1ถังเท่านั้นนะคะเราก็จะ ปิดแบบธรรมดานะคะ แต่ใจเราอยากปิดแดนซิ่งอะเอาให้ออกแล้วนะคะธรรมดาเราต้องหาอีกกี่ถังเนี่ย6 2 10 12ถังนะคะคิดว่าในงบประมาณ 4,600 มันจะออกให้ไหม12ถังอะ
อืม ต้องออกดิพี่
หรอขอเป็น A บวกได้ไหม
เอบวกมาเลย
ขอลดปริมาณหน่อยได้ปะ
แค่12ถังเองมันเป็นครอบครัว dancing กันเถอะ
เออ น่ากลัวมากตรงนี้คือใจเต้นตุบตับตุบตับนะคะไม่ใช่อะไรกลัวไม่ปิดนะแบบได้5อันแล้วแบบ ขาดอีกแค่ S อันเดียวแล้วมันจะไม่ปิดอะไรแบบเนี้ย
19 บาทไปเลยสิ
โอ้เรามีโอ้ยเรามีเปย์เงินอีกนี่ ใช่เธอ ถึงแม้ว่าเราจะแบบ
ถ้าไม่ปิด ก็89 บาท
<laughs> อันนี้ไม่ไหวเราก็89บาทใส่เข้าไป89บาทนี่ใช่ได้กี่อันนะ3ปะ
ได้เอได้เออันหนึ่งพี่
การันตี A อันนึงเหรอ
ใช่ได้ไม่มันได้ถังสีมาสามอันนั่นแหละพี่มันเกลือ
อ๋อได้ A อันหนึ่ง เออน่าสนใจอยู่ อุ้ย A บวกมันไม่ออกจริงๆอ๋อขอร้องละไหว้เลยอ่ะฉันไหว้ละ ฉันอยากปิดแล้ว โอเคถังสีมา คิดซะว่าหาอีก6อันละกันเนาะ <laughs> แบบถ้าแบบ89บาทก็ได้นะก็เหมือนแบบปิดจี้
<laughs> ยอมโดน
เออเหมือนแบบปิดจี้แดนซิ่งปกติอะไรแบบเนี้ย
อืม
ปกติก็ 89 บาทอยู่แล้ว
เหมือนที่เราทำกันทุกวัน
ใช่ เหมือนได้มา2อันละตอนนี้บวกในอมดาวก็ได้มา1ละ เราขาดอีก8มั้ง เพชร 3,900 นะคะตอนนี้ โอ้ไม่ เมื่อกี้เปิดแพ็ค10ก็คือไม่ออกเลย คือกล่อง A บวกมันมาคู่กันเยอะมากอะแต่มันไม่ออกให้อะ
<laughs> หมดเกลีย
เออให้ตายเถอะ มันไม่ยอมออกจริงๆนะกล่อง A บวกอะ หรือว่าเขาลืมไปแล้วว่าเขาต้องเขียนโค้ดให้ฉัน เขาเอาออกไปแล้วหรอ อย่าเพิ่งเอาโค้ดออกสิ
เอามาก่อนเอามากลับมาก่อน
เออ เอามาก่อน 1แมตช์ โอ้โหเสี่ยงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย 5,000 กว่าละมั้งจี้เนี่ยแพงอยู่นะค่าตัวเนี่ย โอเคนะคะเมื่อกี้ไปดูมา30อันแล้วทุกคน เดี๋ยวเราหาอีกแค่5อันเนาะเพราะเราตีว่าเรามีในร้านอมดาว1อัน แต่จริงๆเราได้กี่อันนะ5อันหรอฉันกด89บาทไปเลยไหม ขอ A บวกได้ไหมอะ
แล้วเต้ แล้วเต้
หรอแล้วแต่5อันเลยนะเพชรกับเพชร 3,000 หรอ ก็เหมือนฟิลเราเปิดปะ ได้มาละนะคะ1เมื่อกี้เราเหลืออะไร5ใช่ไหม ขาดอีก4 ขอ A บวกได้ปะ
ถ้าได้เกินมามันจะเจ็บใจมากเลยนะ
อุ้ยได้มาแล้ว2เธอ เหลือเท่าไหร่วะ เหลืออีก2อันเท่านั้นทุกคน
ความฝันวะ
ความฝันใกล้เป็นจริงแล้วแบบ Dancing with the Star นะคะทุกคน ไม่มาว่ะ กับเพชร 2,900 นะคะปิดอยู่แหละแต่คิดว่าจะปิดตรงไหนนี่แหละประเด็นอะ ไม่ออกอีก2อันอะคิดว่าจะออกตอนไหนวะ กล่องนี้แหละ A บวกปัง เดี๋ยวเรามาลุ้นที่กล่องของขวัญกันนะคะ ว่าจะออกไหม อุ้ยออกเธอออกแล้ว1ถัง เราขาดอีกแค่1ถังเท่านั้นนะคะทุกคน
อีกแค่หนึ่งถังเท่านั้น
แค่1ถังเท่านั้นอุ้ยมันออกจริงๆด้วยแฮะ
จะไม่ จะไม่ถึง ที่แรกจากองค์ดาวยัง
ไม่อันนี้นับจากองค์ดาวแล้วว่าเรามีองค์ดาว1อัน
เก๋เก๋
เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูว่ามีกี่อันเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวเราเปิดกล่องขออีกอันหนึ่งเอา ฉันว่าขาดอีกอันหนึ่ง ลุ้นตัวโกง1แมท โห 8,000 เลย 2,800 เรียบมากนะทุกคนเอาดีๆคือหลังหักมา2อีเวนต์แล้วอะ คือมันหลอกดาวเรานะคะทุกคน
โดนขายฝันว่ะออกง่ายพี่ออกง่าย
ออกง่ายว่ะก็กะตีไปแบบ6,000 ปิดก็โอเคละ แต่ก็ 6,000 ปิดจริงๆนะ678ใช่ <laughs> ก็ 6,000 ปิดจริงๆอ่ะ เหลืออีก2รอบนะคะ ไม่น่าฉันจะตุยแล้วเนี่ย34เธอ
แพ็ก29 บาทก็ได้นะนี่ ได้อันหนึ่งปะไม่ใช่ดิ
หรอ29 บาทได้
ไม่รู้อะ เหมือน29 บาทจะได้ถังสีอันหนึ่งมั้ง
ใช่เธอได้ถังสีอันนึงเอาไงอ่ะ <laughs> ไม่อยากเสียตังค์
อืมก็แค่ถังสีแค่อันเดียวก็เปิดเปิดไปเถอะ
อ่ะทุกคนอีกแค่1อันเท่านั้นนะเรามาลุ้นกันว่าแพ็คนี้จะออกไหมออกเถอะขอร้องนะ คะ1อันเองอ่ะ ก็คือโป้ง A บวกมานี้ก็ก็ดีอ่ะไม่ด่าละกัน <laughs> ออกแล้วเธอออกคู่ดูขอคู่ด้วย
อืม
พอดีนะคะเพราะว่าเราตีแบบอมดาวไปนะคะทุกคน
โป้งเลย
ปิดแล้ว ปิดอยู่ที่ โอ้แรงอ่ะเหลือเพชร 2,655 นะทุกคน36 กระป๋องแบบเป๊ะๆนะปิดแบบ Dancing with the Star ด้วยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวก็ขอไปกดแลกก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูช่วง
เออ สรุปขาด12อันกดแรก
หน่อยเน่ นี่นะคะทุกคนเราก็เรียบร้อยนะคะเพชรประมาณ 6,000 ละกันนะคะขอตีไปประมาณ 6,000 เนาะเราเหลือ 2,000 ตอนแรกเรามี 8,200 นะคะ อุ้ยเธอเป็นจี้ที่ราคาแพงมากนะเอาดีๆ แพงมากแพงเท่าเทียมกับรองเท้าป้องกันเลยอะให้ตายเถอะนะ
<laughs>
อีรองเท้าป้องกันว่าเจ็บใจแล้วนะอีเวนต์นี้เจ็บใจยิ่งกว่านะ เพราะว่าอะไรเพราะตื่นขึ้นมาทำนะประเด็นตรงนี้แหละแต่ที่ท่านนอนแล้วตื่นนอนตื่นสายไปก็คือเขาอัพเว้นใหม่มาแล้วเลยอะ ก็คือแบบ
ก็คือเลยแล้วเลยเลยนะไม่เจ็บใจ
เลยแล้วเลยแต่มันก็คาใจไงเพราะเราอยากเป็นคนที่เก็บจี้ไว้ทุกอันอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงแถมนะคะ เราจะมาดูว่าเราจะออกได้อะไรไหม ขอแค่ แผ่นลอยฟ้าโดนก๊อปปี้กับหมวกป้องกันก็พอฉันขอ3อย่างนี้เลยนะคะ ขอแบบเป็นของ
เจอเลสโกแท็กซี่อะ
ขอเป็นของแถมแบบว่า 6,000 หน่อยได้ไหมอ่ะจะได้ดูรู้สึกว่าคุ้มหน่อย เนาะ แต่เปอร์เซ็นต์มันก็ร้ายอยู่นะ ฉันก็อาจจะเป็น1ใน 0.0% นั้นหรือเปล่าใครจะรู้
อะไร อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แท็กซี่อะพี่ท่องไว้ท่องไว้
หรอแต่ฉันมีหมดแล้วไฮโลฉันก็มีแล้วอ่ะ
มันไม่ออกหรอกพี่จะออกแท็กซี่แน่นอน
อุ๊ยหมัดปืนนำโชคถือว่าดีนะคะเพราะเรายังไม่มีนะ อันนี้ได้อันนี้ให้อภัยนะคะ เรามาดูอันที่2กันค่ะ ขอเลื่อนระดับขึ้นไปเป็นแบบ อุปกรณ์เขียนแบบลอยฟ้าได้ไหม คือแบบมันอยู่ใกล้ๆกันแล้วอ่ะเมื่อกี้ คือเปอร์เซ็นต์มันใกล้จะออกแล้วนะ รถแท็กซี่ คันที่1นะคะทุกคน ขอหมวกป้องกันนะอยากได้หมวกป้องกันนะ ฉันไม่มีหมวก แต่ถ้าได้หมวกป้องกันมาก็คืออะไรเพิ่งยัดออฟออกเกาะให้หมวกไปนะคะ เป็นไฮโลนะคะ ฉันเกลือไม่ไหวแล้วทุกคน ฉันแบบว่าเกลือจากการกดจี้หลักแล้วต้องมาสุ่มแบบเกลืออีกหรออะไรแบบนี้ หมัดปืนอีกละ นะก็ดีเปอร์เซ็นต์มันสูงนะหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้หมัดปืนอะ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงได้ไหมอยู่ใกล้ๆกันอะเป็นยานอะไม่ใช่เป็นยานเป็นลอยฟ้า เป็นไฮโล ให้ตายเถอะหมดยังเนี่ยคือกดเพลินจนลืมไปเลยว่ากี่อันแล้วนะคะอันนี้น่าจะครั้งสุดท้ายปะ หรือว่าเหลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ จะรอนานๆนะ รอมันจะสุ่มอะไรมาให้
รอให้เปิดออกมาเอง
<laughs> อาจุมาได้รับจี้เครื่องรางอะไรวะ รถตำรวจทำไมต้องขึ้นโชว์ด้วยอะครั้งสุดท้ายด้วยนะคะทุกคน ก็คือรถตำรวจเลย1แมตช์หวานๆนะคะทุกคน
สุดท้ายมันก็มา
สุดท้ายมันก็มาทุกคันจริงๆให้ตายเถอะ อ่ะนะคะอีเวนต์นี้ก็ประมาณนั้นค่ะจีนี้ก็คือแพงมากนะ <laughs> แพงแบบ 6,000 เลยอะเทียบเท่ารองเท้าป้องกันแต่ก็คิดว่าเอามาเก็บไว้ก็ดีนะคะทุกคนเพราะว่า ถ้าเอาไปเล่นกับตัว recharge อะมันจะเก่งมากเลยนะ เพราะมันจะ recharge skill ข้างหลังได้ ดีเหมือนกันนะเล่นกับบีฮยองลังหรือบิสเกตเขาบอกว่าเล่นกับบิสเกตโหดมากเลยนะคะยิ่งถ้าเรารอบิสเกตแบบปลุกพลังก็น่าจะโหดมากกว่านี้นะคะเปอร์เซ็นต์ recharge น่าจะสูงขึ้นเนาะ ถ้าไม่โดนผลกระทบก็ตามนั้นนะคะโอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายค่ะก็หวังว่าทุกคนจะโชคดีกันนะคะในบ่ายสองดีนะคะหวังว่าใครที่เปิดก็จะโชคดีนะคะ ใครปิดเท่าไหร่
บายแบบเจ็บ
ใช่ใครปิดเท่าไหร่ก็บอกนะคะแต่ภูมิมันปิดไป 3,600 กว่านะคะ 3,000 กว่า เกลียดมัน วันนี้ก็นั่นแหละนะคะบ๊ายบายกับทุกคนเจอกัน
ๆนะ
EP หน้าก็เปิดไปเลยสิคะนะคะ